สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามาเขื่อนวชิราลงกรณ นี่ นี่อยู่ข้างหน้าครับอยู่ตรง ทางเข้าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถ่าย บรรยากาศข้างบนให้ดูกันตอนนี้มาอยู่ตรงสวน ทางเข้า บรรยากาศร่มรื่นมากมาก เขื่อนวชิราลงกรณ นี่ ไปดูบนเขื่อนกัน นี่นะครับเขื่อนวชิราลงกรณ
หาที่จอดนะ แต่รอบนอกหาที่จอดก่อนไม่ห้ามจอดตลอดแนว ที่กลับรถยัง นะ ที่เคยเราไปหาที่กลับรถก่อนนะ
นี่นะครับเราถึงแล้วเขื่อนวชิราลงกรณ โอ้ แดดร้อนมากโอ้นี่ โอ้ มีลิงด้วย มีลิงด้วย โอ้ โหบรรยากาศ สุดยอดมากครับบรรยากาศ นี่ให้มองทาง ทางขึ้นมาทางเขื่อนนะครับ ดูถนนครับ โอ้ สวยเดี๋ยวเราไปดูฝั่งเขื่อนกันบ้างครับ
ไม่หาเห็ด
ทางทางทางริมเขื่อน โอ้สวยงามมากแต่ที่สำคัญ
น้ำสวยนะ
ต้องมาถ่ายรูปโอ้
โอ้ หาอะไรนะ
เออหาเห็ดโอ้กิน
กิน
แต่ขวาน เขาเรียกว่า signature เลยป่ะ <laughs> เฮ้ยเจอป่ะเฮ้ย ว้ายจู่ใหญ่ ที่นี่มองจะจู่
มันน่ารักอ่ะ
แต่วิวเขื่อนก็สวยนะ
น้ำน้ำสวยอ่ะ
น้ำสวยมาก
อืมตอนเที่ยงเป๊ะเลยนะเนี่ย
อืม
เที่ยงตรง หาที่
นี่แหละเขาเรียกว่า signature
หาเห็ดเนี่ย
หาเห็ด
นี่ก็นอนฟินเลยมึงโอ้โห
ทางทางขึ้นมาโอเคแต่แดดแดดร้อนมากตอนนี้แดดร้อนมาก
โอ้ยฟิน
โอ้ย ฟินเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเอาขนมให้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเฮ้ย เดี๋ยวเอาขนมให้ เดี๋ยวไปหยิบขนมให้ก่อน ให้ดูบรรยากาศข้างบนฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับลาไปด้วยกับเจ้าจ๋อสามตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ bye bye เฮ้ยแต่ว่าข้างบนนี้มีจักรยานให้เช่าด้วยนะ ใช่ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ลาไปด้วยสามตัวนี้ bye bye ครับ นี่ นี่ข้างล่างสันเขื่อนนะเราลงมาจากข้างบนแล้วนะชิปแถมท้ายหน่อย ให้ดู ทุ่งดอกไม้หน่อยข้างล่าง อืมโอ้ยพึ่ง พึ่ง โอเคอยู่ คนเยอะมาก เจียวหวานไงคนเจียวหวานไงไง โอเคทริปแถมท้ายครับ ข้างบนมีลิงข้างล่างมีดอกไม้ ลมเย็นมาก บายบาย